สวัสดีครับสมาชิก pvcgas ทุกท่านครับมาเจอกับผมอีกแล้วครับในช่องบาโจ9193 DIY Pvcgas นะครับพี่ครับก็ 10 วัน 11 วันนะครับไม่ได้ลงคลิปเลยมีสมาชิกนะครับโทรมาแล้วก็ ทักไลน์แชทมานะครับว่าพี่ทำไมเลิกทำแล้วเหรอทำไมไม่ลงคลิปวิดีโอนะครับก็ต้องขออภัยกับเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับช่วงนี้ผมงานเยอะต้องเคลียร์งานทุกวันนะครับเพื่อนๆครับแล้ววันนี้นะครับ ผมจะมาเตือนภัยอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเพื่อเป็นข้อระวังกับเพื่อนๆสมาชิกครับ ส่วนนะครับส่วนที่เป็นสูตรใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะลงสูตรใหม่ให้นะครับที่ผมจะทำสูตรใหม่อีกหนึ่งสูตรเดี๋ยวผมจะลงให้กับเพื่อนๆสมาชิกครับ คือช่วงนี้นะครับผมต้องมาเทสที่สวนทุกวันนะครับเพื่อนๆครับแล้วทีนี้ระยะทางจากบ้านมาสวนครับมันไกลนะครับหลายกิโลนะครับมันทำให้ต้องเสียเวลานะครับเลยไม่มีเวลาจะไปทำคลิปให้กับเพื่อนๆสมาชิกครับเพราะว่า ผมมี อะไรมาแบ่งปันกับเพื่อนๆสมาชิกครับเพื่อนๆสมาชิกเคยเห็นคลิปหลายๆครั้งนะครับที่ผมเทสหลังบ้านชั้น2ผมนะครับยิงจากหลังบ้านนะครับ แล้วก็ ทำเสร็จแล้วก็ลองนะครับดูว่าแนวลูกกระสุนมันเป็นยังไงนะครับว่ามันไกลขนาดพุ่งขนาดไหนนะครับการจูนแก๊สนะครับเพื่อนๆครับจูนเข็ม แล้วทีนี้นะครับ มันยิงไกลไปถึงป่ายางอีกฟากหนึ่งก็อยู่ประมาณ100 กว่าหลานะครับเพื่อนๆครับก็ขอไปด้วยครับแสงก็อาจจะย้อนสักหน่อยนะครับนะแล้วทีนี้เกิดปัญหานะครับว่ามันเราไม่รู้นะครับว่ามันอยู่ไกลถึงป่าถึงสวนยางอีกหนึ่งฝั่งครับแล้วทีนี้จะมีคนหรือไม่มีคนเราไม่รู้นะครับเกือบจะโดนนะครับเพื่อนๆครับแล้วทีนี้นะครับ ถ้าเกิดเขาเกิดแจ้งความขึ้นมาครับเกิด ก็จะเป็นอะไรครับเป็นคดีความครับมันก็จะเสียหายทำให้เรามีปัญหาได้นะครับเพื่อนๆครับผมแนะนำเพื่อนๆสมาชิกขอเตือนด้วยนะครับผมเป็นประสบการณ์แล้วนะครับเวลา test อะไรทุกอย่างนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ อย่า test ในที่ชุมชนนะครับหรือเราไปเล่นก็อย่าไปเล่นในที่ชุมชนนะครับ ล่าก็อย่าไปล่าในที่ชุมชนครับอยู่ให้ห่างไกลนะครับเพราะเราไม่รู้นะครับว่ามีคนอยู่หรือเปล่านะครับถึงมันไกลก็จริงครับลูกมันพุ่งไปไกลนะครับเพื่อนๆครับ100 หลา100 กว่าหลานะครับเพื่อนๆสมาชิกคิดดูแล้วกันนะครับมันจะเกิดอันตรายเพราะระยะไกลเราไม่รู้ว่ามีคนหรือเปล่านะครับเพื่อนๆครับเพราะก็มันจะอันตรายนะครับแล้วก็จะผลเสียเกิดคดีความนะครับขอความร่วมมือเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับแล้วทีนี้มันจะมีปัญหา บานปลายไปอีกนะครับก็มาเตือนแล้วกันนะครับทุกวันนี้นะครับผมต้องมา test ที่สวนทุกวันนะครับระยะไกลนะครับจากบ้านมาที่สวนนะครับก็ผมมา test ทุกวันครับเพราะผมต้องทยอยให้กับเพื่อนๆสมาชิกครับวันละเซตวันละเซตวันละเซตนะครับเลยไม่มีเวลาจะทำคลิปให้กับเพื่อนๆสมาชิกครับเดี๋ยวทำคลิปนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะลงสูตรใหม่ให้กับเพื่อนๆสมาชิกครับก็ไม่อยากสมาชิกต้องกังวลนะครับสมาชิกคิดว่าทำไมผมห่างหายไปนานนะครับ10 วันนะครับมันไม่ได้ลงคลิปเลยมีคอนเทนต์ต้องทำเยอะแยะนะครับเพื่อนๆครับที่จะทำคลิปวิดีโอให้กับเพื่อนๆสมาชิกแต่ว่าเพื่อนๆสมาชิกต้องรอสักหน่อยแล้วกันนะครับก็คลิปนี้มาเตือนนะครับมีประโยชน์10ไลค์เหมือนเดิมครับท่านใดที่ดูคลิปผมแล้วยังไม่กด subscribe ก็กด subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมจะมาลงให้เรื่อยๆนะครับคลิปนี้ก็ พยายามลงให้เพื่อนสมาชิกหายคิดถึงแล้วกันนะครับแล้วก็มาเตือนไปแบบแบ่งปันประสบการณ์นะครับก็อย่า test ในที่ชุมชนอย่าไปเล่นในที่ชุมชนครับมันอันตรายนะครับเรามองไม่เห็นพอลูกมันพุ่งไปไกลเป็นร้อยหลานะครับเพื่อนๆครับร้อยหลาเรามองด้วยตาเปล่าเราไม่เห็นนะครับเพื่อนๆก็ว่ามีใครบ้างนะครับก็ฝากเตือนไปด้วยแล้วกันเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ